สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์วันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน 2024 การเจิมอยู่ในระดับต่างๆ ข้อต้องจำ เราได้พบดาวิดผู้รับใช้ของเราด้วยน้ำมันบริสุทธิ์ของเรา เราได้เจิมเขาไว้แล้ว สดุดีบทที่ 89 ข้อที่ 20 อ่านมัทธิวบทที่ 17 ข้อที่ 14 ถึง 21 อ่านพระคัมภีร์ใน 1 ปี สดุดี 62 ถึง 68 เนื้อหา เช่นเดียวกับแรงดันไฟฟ้าที่แตกต่างกัน ระดับการเจิมก็แตกต่างกันเช่นกัน เมื่อท่านสัมผัสกับแรงดันไฟฟ้า ท่านจะเกิดไฟฟ้าช็อตเพียงเล็กน้อยเท่านั้น อย่างไรก็ตามการสัมผัสกับแรงดันไฟฟ้าที่สูงกว่าอาจถึงแก่ชีวิตได้ ท่านต้องพร้อมที่จะจ่ายราคาถ้าท่านต้องการดำเนินการในระดับที่สูงขึ้นของการเจิมหลายปีก่อน เราอยู่ในงานประกาศครูเสดและช่วยปลดปล่อยคนคนหนึ่งเป็นเวลาหลายชั่วโมง เมื่อผีไม่ออก เราต้องเรียกคุณพ่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า คุณพ่อโยเซีย อาคินดาโยมิ จากห้องอธิษฐานของเขา คุณพ่อออกมาสั่งผีให้ออกไปในพระนามของพระเยซู และผีก็ออกไป ข้าพเจ้าตกใจมาก ข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้าได้รับการเจิมแล้ว แต่แล้วข้าพเจ้าก็เห็นการเจิมอีกระดับหนึ่ง ข้าพเจ้าตั้งใจที่จะเติบโตในการเจิม หลายปีหลังจากนั้นเรากำลังจัดงานประกาศครูเสด และในขณะที่การศึกษาพระคัมภีร์กำลังดำเนินอยู่ ข้าพเจ้าก็เดินไปรอบๆเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดี เมื่อถึงจุดหนึ่งข้าพเจ้าเห็นพี่น้องบางคนตรกแขนเสื้อขึ้น เพื่อขับผีออกมาจากตัวเด็ก พวกเขาเห็นข้าพเจ้าและพูดว่ารุ่นพี่อยู่ที่นี่ ให้เขาเข้าร่วมกับเรา ข้าพเจ้าบอกพวกเขาว่าข้าพเจ้าจะอธิษฐานร่วมกับพวกเขาโดยมีเงื่อนไขเดียวคือ พวกเขาจะอนุญาตให้ข้าพเจ้าอธิษฐานก่อน หลังจากที่พวกเขาตกลงกัน ข้าพเจ้าก็หลับตาและอธิษฐานง่ายๆ โดยสั่งให้ผีออกไปในนามของพระเยซู หลังจากอธิษฐานเสร็จข้าพเจ้าก็ออกไปทันที และพวกเขาทุกคนก็ประหลาดใจ ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาข้าพเจ้ากำลังเดินผ่านเมืองที่เราจัดงานประกาศครูเสดและตัดสินใจแวะเยี่ยมเพื่อนคนหนึ่งเมื่อไปถึงบ้านเขาข้าพเจ้าได้พบเด็กที่ถูกผีเข้าสิง ก่อนหน้านั้นเขาไม่สามารถเข้าใกล้ไฟได้เพราะว่าผีจะผลักเขาไปในไฟ อย่างไรก็ตามเพื่อพิสูจน์ว่าตอนนี้เขาเป็นถูกปลดปล่อยแล้ว เขาจึงปรุงอาหารให้ข้าพเจ้าไม่ว่าระดับของการเจิมที่ท่านดำเนินการอยู่ตอนนี้ มีระดับที่สูงกว่าที่ท่านต้องตั้งเป้าหมายเพื่อให้บรรลุ เป็นการดีที่ท่านสามารถอธิษฐานเพื่อให้คนตายฟื้นได้ แต่จะดีกว่าถ้าท่านโบกมือไปทางภาชนะแล้วใช้ภาชนะนั้นเพื่อปลุกคนตาย เพื่อให้ได้รับการเจิมในระดับที่มากขึ้น ให้ทำตามที่พระเยซูตรัสในการอ่านพระคัมภีร์ของเราในวันนี้ อดอาหารและอธิษฐานบ่อยๆ ยิ่งท่านอดอาหารและอธิษฐานมากเท่าใด อันดับของท่านก็จะยิ่งสูงขึ้นในอาณาจักรวิญญาณ และท่านก็จะยิ่งได้รับการเจิมมากขึ้นเท่านั้น ประเด็นสำคัญระดับการเจิมที่ท่านจะปฏิบัติจะถูกกำหนดโดยความถี่ที่ท่านยืนหยัดอธิษฐาน